ไอ้เบิ้มมันก็ใหญ่แค่ตัวแล้ววะแหมมันจังหอมฉุย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับแฟรงค์จาก โฟร์แบ็ก BADMiNTON ครับ
กับเบียร์ โฟร์แบ็ก BADMiNTON
เราอยู่กับไม้ตัวใหม่ล่าสุดของ Li-Ning นั่นก็คือ Halbertec เจ็ดพัน นั่นเองครับผม
โอเคครับ เมื่อกี้เราได้ไปดู body ไม้ของตัว Halbertec เจ็ดพัน กันมาแล้วนะครับ งั้นเรามาทำความรู้จักไม้ตระกูล Halbertec กันดีกว่าครับ ซึ่งไม้ตระกูล Halbertec เนี่ย เป็นไม้ตระกูล All Around ที่ออกมาในตลาดเนี่ยก็จะมีตัว เจ็ดพัน แปดพัน เก้าพัน นะครับ ซึ่งสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป็นไม้ All Around ที่ตีง่าย ก้านนุ่ม และเด้งมากครับ แล้วคอนเซ็ปต์ไม้ตัวนี้ครับ มันแตกต่างจากไม้ตัวอื่นไงบ้าง
เจ้าไม้ตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์ เจ็ดพัน คอนเซ็ปต์ของเขาก็คือไม่ว่าใครก็สามารถตีเจ้าไม้ตัวนี้ได้ ตัวเนี้ยที่ออกมาเนี่ยเป็น all around และยังกึ่งบุกได้อีกด้วย เพราะหัวที่เขาให้มา balance point ที่เราวัดได้เนี่ยคือ สามร้อยสอง ครับ ก้านกลางค่อนแข็ง ซึ่งมันเป็น balance กึ่งบุกได้อย่างดี หลังจากที่ได้ดูคลิปที่ผมตีไปแล้วนะครับ feeling หลังจากตีเจ้าไม้ตัวนี้นะครับผมลูกเซฟลูกตบลูกตัดเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเยี่ยม
อืม
สำหรับผม ทีนี้เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็นสอง phase นะครับผมของเดียเขาจะเป็น beginner feeling ของเขาเป็นยังไงแล้วก็ของผมอ่าที่เวลาออกแข่งแล้วมาจับเจ้าไม้ตัวเนี้ยเป็นยังไงในมุมของนักกีฬาเนาะสำหรับ
อืม
pro player ลูกตบลูกเซฟลูกตัดผมให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า เต็ม
อืม
อ่าพอด้วย balance point สามร้อยสอง อย่างที่ผมบอกไปทำให้ตบทำได้ดี แล้วก็ใช้ข้อมือนิดหน่อยทำได้จิกได้ดีด้วย ลูกเคาะลูกฟันลูกเซฟออกแรงเพียงนิดเดียวก้านตัวนี้ทำให้มันพุ่งมากลืมบอกไปครับสำหรับคลิปนี้ในการใช้เจ้าไม้ตัวนี้ เอ็น ที่เราใช้เป็น เอ็น ไฮบริดของ หนึ่งร้อย นะครับผมเป็น เอ็น สอง เส้น ในข้อดีของเจ้าไม้ตัวนี้พี่เดียมองว่าเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เอาไม้เนี้ยไปตีแล้ว
อืมสำหรับ beginner นะครับ ผมว่าไม้เนี้ยมันยังค่อนข้างเร็วหน้าไม้เร็วอยู่ การออกลูกนี่ถือว่าดีเยี่ยมนะครับด้วยก้านที่เป็นกลางค่อนแข็งเนี่ยมันช่วยในการส่งลูก การเซฟ การตัด การตบ ผมถือว่าทำได้ดีมาก ไม่ต้องใช้แรงเยอะขนาดนั้น เนื่องจากหัวมัน
อืม
สามร้อยสอง เนาะ balance point มันเสริมกันดี
อืมอืม อืม
ซึ่งเกมเบาๆอย่างเงี้ยครับไอหน้าไม้ของซีรีส์ออเราอ่ะผมมองว่ามันเร็วพอมันเร็วพออยู่แล้ว มันไม่ได้เหมือนเกมที่ระดับ Intermediate Pro Player ขึ้นไปเนาะตีเขาจะต้องการความเร็วเพิ่มขึ้นหรือเปล่า
อืม
อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือน
อืม อืมทีนี้พอพูดข้อดีไปแล้วนะครับของเจ้าไม้ตัวนี้ ส่วนของข้อเสียเนี่ยในความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ตีเจ้าไม้ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าลูกดาดทำได้ไม่ค่อยดี
อืม
ถ้าให้คะแนนเต็มสิบผมให้คะแนนอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า เพราะเวลาผมดาดออกไปอ่ะหลังจากที่ตบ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 ไปแล้วเนี่ยมันทำค่อนข้างได้ลูกที่ออกไปเนี่ยมันทำได้ยากออกลูกไปแล้วมันมันเบากว่าที่ไม้อื่นๆจะทำได้ถ้าเทียบกับเจ้าตัว แปดพัน แปดพัน จะดาดได้ดีมากกว่านี้ อีกลูกหนึ่งคือลูกตบถ้าเราจะเอาไม้ตัวนี้ไปเทียบกับ X-Force Green หรือ X-Force แปดสิบ ไม้นั้นสามารถตบและหวังผลได้ในไม้สองไม้ก็ทำได้ก็ทำได้ดีกว่าด้วยคอนเซ็ปต์ของเจ้าไม้ตัวนี้คือการตบตบเรื่อยๆทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆไม่ได้ตั้งไม้เดียวแล้วเขาตายแต่ข้อดีของเขาก็คือเขามันไม่ได้ยกไม้ช้าเหมือนพวก
ดีกว่า
X-Force ร้อยกิเลนที่ balance point เขาสูงๆนะครับตบนี่ทำได้ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มากแต่ว่าเพียงแค่มันไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วส่วนพี่เดียครับข้อเสียมองว่าไงบ้าง
อืมกลางค่อนแข็งก็ยังผมยังถือว่ายังตีได้ยากนิดหน่อยสำหรับ beginner นะครับ อย่างที่พี่แฟรงค์บอกเนี่ยไอ้ลูกดาบอะไรพวกนี้มันจะเป็นปัญหาก็ต่อเมื่อเล่นเกมฝีมือสูงๆ
มือสูงๆขึ้นไป
ใช่ มันต้องการ speed อะไรที่เพิ่มขึ้น มองว่าในเกม beginner เนี่ยมันไม่ต้องการ speed ขนาดนั้น ซึ่งผมว่าไม้เนี้ยลูกดาบในเกม beginner สบายมาก
อืมโดยเสียเดียมองว่าลูกดาดเนี่ยมันมันก็ยังทำได้ดี
ก็ทำได้ดี
อ่าก็เข้าคอนเซ็ปต์ของ beginner ใช่ไหมถึง intermediate
อืม
เพราะว่าลูกที่เราตีออกมาเนี่ยมันไม่ได้เร็วเหมือนพวก pro player ตีโบ้ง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 ที่เราจะไป
อืม
ด่าสู้เขาจะไปฟาดใส่เขาใช่ไหมครับการให้คะแนนเจ้าไม้ตัวนี้กันดีกว่าครับผมสำหรับ
ใช่
beginner beginner ให้คะแนนอยู่ที่เท่าไหร่บ้างครับ
ถ้าเป็นลูกตบกับลูกเซฟนะครับ ไม้ตัวนี้ทำได้ดีมาก ผมให้ สิบ คะแนนเลย เพราะเนื่องจากหัวและก้านมันช่วยส่งดีมาก ต่อไปเป็นความรุนแรงหรือ speed ของลูกที่ออกไป ผมให้ที่ เก้าจุดห้า เพราะว่าเกมของ beginner เนี่ย ผมมองว่าไม้ตัวนี้ตบลูกเดียวตายได้ มีสิทธิ์ถ้าเต็มเต็มเน่งๆเลยนะ
อืม อืม
แล้วก็ต่อไปเป็นเกมรับด้วยความที่เป็นไม้ all around การดีดดี เกมรับนี่ผมให้ เก้าจุดห้า เลยครับ สบายมาก รับง่ายมาก ต่อไปเป็นเกมดาบผมให้ เก้า เพราะว่าผมมองว่าเกม beginner เนี่ยมันไม่ต้องการลูกดาบสวนอะไรขนาดนั้นซึ่งมันจะเป็นรับตบตบเซฟอะไรแค่นี้ครับมันไม่มีเกมดาบสวนอะไรกันมาก
อืม อืม
ใช่
อืม อืม
แล้วพี่แฟรงค์ให้คะแนนว่าไงบ้างครับเนี่ย
การตบและเซฟอะสำหรับพี่นะ ให้คะแนนอยู่ที่ เก้าจุดห้า
อืม
อืม แล้วส่วนลูกความรุนแรงของลูกในการตีเนี่ยให้อยู่ที่ แปด ลูกรับวางเกมรับของเราเนี่ยพี่ให้อยู่ที่ เก้าอ่าเพราะมัน
อืม
control ลูกวางลูกได้ค่อนข้างดีเลย ไม่แพ้ไม้อื่นๆนะครับ ลูกดาดลูกชนให้อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าอืม
อืม
เพราะเวลาไปดาดจริงแล้วเนี่ยความรู้สึกของพี่นะก็คือเจ้าไม้ตัวเนี้ยเวลาดาดเนี่ยลูกมันออกไปเนี่ยมันออกไปในเชิงเบาๆมันไม่ได้รุนแรงมากลูกมันไม่ได้แรงเหมือนไม้อื่นๆไม่มี
อืม ไม่มี speed
speed ดีกว่าครับ
อืม งั้นเราไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนตีเกมจริงเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
แล้วสรุปกันเลยดีกว่าว่าเจ้าไม้ตัวเนี้ยมันเหมาะกับใคร
อืม
อืม พี่เดียวว่าไงครับ
ผมว่าสำหรับ beginner ครับไม้ตัวเนี้ยเป็นไม้ตัวจบได้เลย เพราะว่าตีง่ายตีสบายไม่ล้าเหมือนไม้บุกตัวอื่นด้วยครับ ตีได้เรื่อยๆบุกแรงลูกดาดลูกเซฟอะไรเงี้ย
อืม
ดีหมด
อืม
สำหรับเกม beginner ผมชอบมากตัวนี้
ครับ แล้วส่วนตัวครับมองว่า Intermediate และ Pro Player ก็สามารถเล่นเจ้าไม้ตัวนี้ได้ครับ มันไม่ได้แบบหนักมาก มันไม่ได้แบบทำให้เราตียากหรือลำบากครับแต่ว่าแนะนำนิดนึง
อืม
ขอคนที่อยากตีไม้เนี้ยต้องใช้ความคิดเยอะๆ นิดหน่อย อ่า ให้เขาเสียจังหวะบ้างทำลูก trick shot บ้าง ให้เขาเสียจังหวะนิดนึงก่อนที่เราจะซ้ำเขา มันไม่สามารถตีให้ตายได้เลยภายในไม้เดียว ประมาณนี้ครับผมสำหรับรีวิวของเราสองคน และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี บริษัทสปอร์ตอันติเมทผู้นำเข้าหลีหนิงแห่งประเทศไทย ที่ให้การสนับสนุนให้เราได้ทำคลิปดีๆ คลิปนี้ออกมานะครับผม
แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง โฟร์ BACK BADMiNTON เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราภายในอนาคตด้วยนะครับ
หากใครมีข้อสงสัย
เมนไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวจะมีคนไปตอบหรือว่าถ้าประเด็นนั้นน่าสนใจสำคัญจริงๆ เราจะ
ทำคลิปดีๆออกมาเพื่อตอบคำถามพวกคุณนะครับ หรือพูดคุยกับคุณนะ
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ